กราบสวัสดีอีกครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านครับ ครับตอนนี้กับเวลาสองโมงห้าสิบนาทีนะครับ อ่ะแอดวิไลก็ได้ตัวเลขแนวทางนะครับมาจากสายด่วนจาก เอฟ ซี นะครับเสาร์วันหวยออกกัน มาเดี๋ยวนี้ครับเพราะว่าแอดวิไลนะครับเสาร์วันหวยออก นะครับบ่มีธุระปะปังมื้อนี้ก็เลยนั่ง อ่ารอ นะครับไล่ต่างๆนะครับจาก อ่า เอฟ ซี ที่จะส่งมานะครับ อาจจะได้ก็มารอติดตามกันนะครับ ครับตัวเลขแนวทางครับสายด่วนจาก เอฟ ซี นะครับเสาร์วันหวยออกนะครับสำหรับ เอฟ ซี ส่งมานะครับคลิปนี้ บนอย่างเดียวครับจะเป็นบนอย่างเดียวนะครับ ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันบอนะครับมารอติดตามกัน เอฟ ซี รุ่นสวสูงวัยนะครับเตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับ คงหาท่านนะครับเพราะว่าตอนนี้กับเวลาแค่สองโมงห้าสิบนาทีนะครับ แอดวิไลจะรีบลงแล้วก็รีบปล่อยให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันนะครับมื้อนี้นะครับสิบหกมิถุนายนรัฐบาลจะประกาศผล ช่วงบ่ายๆนะครับ เดี๋ยวรอไปนะครับหลังจากคลิปนี้แล้วจะมีอีกบอนะครับ รอสายด่วนต่างๆจาก เอฟ ซี นะครับใจดีเพิ่นจะส่งมาจากสำนักใดแน่นะครับ ช่วงเสาร์วันหวยออกจะประมาณนี้นะครับ อามือนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ อ่านี่ถือว่ามีแดดครับมือนี้ เช้าวันจันทร์นะครับมีแดดกันนะครับเอาจะได้กะ สองสามวันที่ผ่านมานะครับก็ประสบกันนะครับฝนตกสองสามวันติดกันเลยทั้งบ้านแอดวิไลนะครับสกลนครนะครับ ฝนตกอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบา ก็มีบางพื้นที่นะครับที่ได้รับ ประสบอุทกภัยนะครับน้ำท่วมแบบฉับพลันนะครับน้ำป่าไหลหลากกันนะครับ มีอยู่ทางตัวจังหวัดสกลนครแล้วก็ ทาง อาอำเภอซองดาว โชนด้านทิศตะวันออกนะครับติดกับ ทางอำเภอวาริชภูมิแน่พังโคนแน่นะครับมีการน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วม หน้าเขาตอนนี้ก็ได้ยินข่าวว่าเริ่ม ระดับน้ำเริ่มเริ่มลดแล้วนะครับ จังไดกะเอา ให้น้ำ ลดเร็วๆนะครับเข้าสู่ภาวะปกติโดยด่วนนะครับ เดี๋ยวข้าวน้ำซ้ำปลาก็จะเสียหายนะครับถ้าน้ำบ่ลดเพราะว่าเขากำลัง ลำต้นกำลังอ่อนๆอยู่กำลังสร้างต้นสร้างกอนะครับ ถ้าเขาอ่อนๆนี่จะมีสิทธิ์เน่าไว้เปื่อยไว้นะครับอืม จังไดกะให้ น้ำฝ้าวลดเร็วๆนะครับเอาใจซอยเรือกันนะครับ อ่ะพี่น้องเฮากะ เรื่องทั้งการบ้านการเมือง อืมทาง สุรินทร์นะครับเขตชายแดนตอนนี้ก็ อ่ะ การข่าวการข่าวเฮาก็ติดตามกันไปนะครับจะเปลี่ยนออกมาสถานการณ์ใดนะครับ ตอนนี้อ่ะบ้านเมืองก็อยู่กันดีๆนะครับกะ ตามเฮาเบิ่งภาพข่าวก็คงจะเป็น ทางฝ่ายเขมรนั่นเองนะครับที่ลุกล้ำก่อน หลังจากเหตุการณ์ชายแดนนะครับสงบมาหลายปีพอสมควรนะครับ ก็ถือว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเอาเฮาก็รอเบิ่ง นะครับรอเบิ่งกันว่าเหตุการณ์จะไปในทิศทางใดนะครับ สำหรับแอดวิไลก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดนะครับ ข่าวการบ้านการเมืองแน่ข่าวต่างๆแน่นะครับเขาเบิ่ง ไว้เป็นความรู้นะครับประดับความรู้กัน ครับสายด่วนจาก FC นะครับ เป็นบนอย่างเดียว เป็นบนนะครับ มาติดตามกัน เดี๋ยวใส่เวลาเขียนบ่โดนนะครับแป๊บเดียว อย่าไปไล่กับพึ่งรีบได้มากนะครับก็รีบลงให้ FC เลยนะครับ บนอย่างเดียวนะครับวิ่งไปที่หกเม็ดเดียว ขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC ใจดีนะครับที่ส่งมาให้นะครับแอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณ เป็นอย่างสูงนะครับที่ส่ง ตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลได้นำเสนอ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับแอดวิไลเคยบอกเคยบอกอยู่ตลอดนะครับได้มากแบบใดแอดวิไลจะนำเสนอแบบนั้นนะครับ ไม่มีการดัดแปลงตัวเลขแนวทางนะครับ คือคนส่งมาแบบใดนำเสนอแบบนั้นเลยนะครับ วิ่งหกเม็ดเดียวแล้วก็เป็นบนอย่างเดียวนะครับก็คือบนนะครับ ได้มากครับมาเบิ่งกันนะครับ เริ่มจาก หกสามครับเขียนตามเลย หกหนึ่ง หกเจ็ด ยังยังบ่กินยา ว่าซื้อเด้อมื้อนี้หวยออกเด้ สิซื้อตัวใด โอ้ ครับ คุณยายเพิ่นถามนะครับ เพิ่นขี่รถผ่านว่า เพิ่นว่ายังบ่ได้ซื้อหวย ครับ ครับหกสามหกหนึ่งหกเจ็ด หกแปด หกเก้าครับ มีแค่นี้นะครับ บนอย่างเดียวนะครับ เสาร์วันหวยออกนะครับ สิบหก มิถุนายนนะครับ หกแปดอ่า มีหกสามหกหนึ่งหกเจ็ดหกแปดหกเก้าครับเอาง่ายๆก็คือหลุดหก นะครับ อ่าสำหรับสายด่วนจาก FC แอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณ อ่าบางท่านนะครับจะ ถามหาว่าตัวเน้นย้ำบ่มีบ่นะครับ ก็คือเพิ่นส่งมาแบบนี้นะครับ อ่าส่งมาแบบนี้เพิ่นบ่วงกลมให้มานะครับ อ่าไม่วงกลมให้มาเพิ่นส่งมาทางไลน์นะครับ อ่าแอดวิไลก็ต้องนำเสนอแบบนี้นะครับรูดหกไปเลยครับหกสาม หกหนึ่ง หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะครับ อ่ามักชอบฝากแชร์ออกไป นะครับให้ FC ทางช่องได้ฮู้ได้เห็นนำกันนะครับสำหรับสายด่วนจาก FC ใจดี ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าสำหรับชุดสรุปร่วมแอดวิไลก็สรุปร่วมให้เบิ่งไปแล้วครับงวดนี้นะครับสรุปไปแล้ว แล้วก็ตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักนะครับร่วมกันนะครับได้ออกมาอันดับหนึ่งถึงอันดับห้านะครับ ก็สรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามไปแล้วเมื่อวานนี้ สำหรับคลิปนี้จากลากันไปนะครับ หลังจากนี้ต่อไปเข้ามาเบิ่งว่าจะมี FC ท่านใดส่งมาอีกบ่นะครับรอติดตามกันอายุดีมีแห้งสดๆมันๆกันสวัสดีครับ